สวัสดีนะคะ Hi anybody, good afternoon. ทุกวันนี้นะคะ ถ้าเราพูดถึงกกอกเราหมายถึงอะไรคะ หมายถึงคดีของน้องผลไม้ที่เสียชีวิตบนภูเหล็กไฟ ซึ่งใครๆก็อยากรู้ว่าใครคือฆาตกร และทางตำรวจก็กำลังสืบสวนหาข้อสรุปทางคดีอยู่ หาตัวฆาตกรมาลงโทษตามกฎหมายอยู่ หรือว่าคุณหมายถึงการตามติดชีวิต ของดาราที่ถูกปั้นขึ้นมาจากคดีเสียชีวิตของน้อง เด็กน้อยคนหนึ่ง และกลายเป็นผู้ต้องสงสัยว่ามีส่วนรู้เห็นในการเสียชีวิต หรือเป็นผู้รู้ในการซ่อนเร้นอำพรางศพ ด้วยหรือไม่ และกลายเป็นที่รู้จักของคนทั้งประเทศทั้งโลกเลยก็ว่าได้นะคะ ซึ่งมีมูลเหตุมาจากความสงสารที่ถูกพ่อแม่น้องใช้คำพูดเหมือนดูถูก เหยียดหยามในฐานะความเป็นอยู่ จนทำให้เกิดกระแส FC ถล่มทลาย ให้ความช่วยเหลือเพื่อให้หลุดจากคำสบประมาทของพ่อแม่น้อง โอนเงินมาให้สร้างบ้านให้ ส่งข้าวของต่างๆมาให้มากมาย จนฐานะความเป็นอยู่ดีขึ้นภายในพริบตา คุณหมายถึง อะไรคะ คุณหมายถึงชีวิตน้อยๆชีวิตหนึ่ง หรือคุณหมายถึงชีวิตของดารา พระเอกนางเอกคู่หนึ่งนะคะ มีบุคคลที่มีชื่อเสียงยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือและปกป้องในทุกกรณี มีกลุ่มผู้สื่อข่าวทีวีช่องหลักมาปักหลักทำข่าวอยู่ที่นั่นเป็นเวลานานหลายเดือน รวมทั้งเกิดปรากฏการณ์ยูทูบเบอร์สายอวย ซึ่งไปปักหลักตามติดชีวิตของดารา พระเอกนางเอกเสมือนหนึ่งเป็นซูเปอร์สตาร์ที่มีชื่อเสียงจึงกลายเป็นหมู่บ้านยูทูบเบอร์มาจนถึงปัจจุบันนี้นะคะ คอยไลฟ์สดชีวิตประจำวันของดารา ซึ่งอาจเป็นเพราะต้องการยอดวิว ซึ่ง สามารถนำมาเปลี่ยนเป็นรายได้ เป็นจำนวนเงินที่สามารถใช้เลี้ยงตัวเองและครอบครัวได้ ซึ่งมีไม่ต่ำกว่า 40-50 channel นำเสนอเฉพาะด้านดีๆของดาราเท่านั้น ถูกสั่งห้ามนำเสนอหรือเผยแพร่ในด้านที่ไม่ดี โดยเด็ดขาด และมี FC มากมายทั้งในและต่างประเทศโอนเงินมาให้ดาราอยู่ไม่ขาดระยะนะคะจึงเหมือนหนึ่งเสมือนหนึ่งว่าดารา เป็นซูเปอร์สตาร์หรือบุคคลที่มีชื่อเสียง แล้วก็มีความเป็นอยู่ที่เปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นอย่างรวดเร็วทันตานะคะ เมื่อดารากลายเป็นขวัญใจของ FC มากมาย ก็เริ่มมีปฏิกิริยาที่เปลี่ยนแปลงไป จากเคยนอบน้อมพูดจาน่าฟังน่าสงสารก็กลายเป็นแข็งกระด้าง วางตัวเหมือนเป็นผู้มีอิทธิพลในหมู่บ้าน มีอำนาจควบคุมยูทูบเบอร์ ให้อวยตนในด้านดีเท่านั้น เป็นเพราะเงินหรือไม่คะที่ทำให้ทุกอย่างนั้นเปลี่ยนไป เริ่มมองไม่เห็นหัวใครแม้แต่ผู้ที่เคยให้ความช่วยเหลือตลอดมาทำตัวสูงส่งขึ้นทุกวันใครแตะต้องก็ไม่ได้มียูทูบเบอร์ ข้างกายทำตัวเหมือนบอดี้การ์ด รายล้อม ยิ่งทำให้ดารานั้นหลงตัวเองมากขึ้น จนผู้ที่เคยให้ความช่วยเหลือนั้นพากันถอนตัวรวมทั้งยูทูบเบอร์บาง channel ที่ต้องการนำเสนอข่าวทั้งสองด้าน แต่ถูกห้ามให้นำเสนอได้เพียงด้านเดียวเท่านั้น จึงพากันถอนตัวออกมา <coughs> จากชีวิตของดารานะคะ จากวันนั้นมาถึงวันนี้กี่เดือนที่ผ่านไปแล้วนะคะ ก็ที่ดูเหมือนเรื่องคดีนั้นแทบจะไม่มีใครให้ความสนใจเลย ทั้งที่ควรจะเป็นเรื่องสำคัญอันดับหนึ่งในการหาตัวฆาตกรมาลงโทษตามกฎหมายนะคะ อยากจะให้ทุกคนนะคะหวนคิดแล้วก็ไตร่ตรองดูอีกทีหนึ่งนะคะว่า คุณยังอยากที่จะรู้ตัวฆาตกรอยู่อีกหรือไม่ ชีวิตน้อยๆที่จากโลกนี้ไปก่อนวัยอันควรนั้น ควรจะได้รับความเป็นธรรมหรือไม่ หรือชีวิตของน้องไม่มีค่าอะไรแล้ว ไม่มีค่าพอที่จะได้รับความยุติธรรมทั้งทางกฎหมายและทางศีลธรรม คุณทั้งหลายช่วยหันหลังกลับมามองความเป็นจริงนะคะ ที่เกิดขึ้นและหาความยุติธรรมให้กับน้องบ้างจะได้ไหมคะ เห็นแก่เด็กน้อยไร้เดียงสาตาดำๆที่เสียชีวิตไปก่อนเวลาก่อนวัยอันสมควรเถอะนะคะ อย่ามัวแต่เดินหลงทางกันอยู่อีกเลย หรือคุณคิดว่าน้องไม่ใช่ลูกไม่ใช่หลาน จะเป็นจะตายร้ายดียังไงก็ช่างมันอย่างนั้นเหรอคะ ถ้าสังคมยังเดินหลงทางกันอยู่แบบนี้ แล้วอนาคตของชาติจะฝากไว้ในมือใครคะ จะเดินไปในทิศทางไหน อย่าลืมนะคะว่าทุกชีวิตที่เกิดมาบนโลกใบนี้ มีค่าของความเป็นมนุษย์เท่าเทียมกัน ไม่ว่าจะเชื้อชาติเผ่าพันธุ์ไหน สัญชาติเชื้อชาติไหน ยากดีมีจน ยังไงสูงต่ำดำขาวยังไง พิกลพิการยังไง แต่ค่าของความเป็นคน มีเท่ากันเสมอ และน้ำตา น้ำใสๆที่ไหลออกมา จากดวงตาของผู้เป็นพ่อเป็นแม่ ด้วยความเจ็บปวดทรมานอย่างแสนสาหัสที่สูญเสียลูกไป มันไม่ทำให้คุณรู้สึกอะไรได้เลยเหรอคะ มันไม่สะเทือนใจอะไรคุณเลยเหรอคะ เพราะฉะนั้นหันหลังกลับมามองความจริง ให้ความสนใจในคดี มากกว่าอย่างอื่นเถอะนะคะ มัวโต้แย้งแบ่งฝ่ายได้ไรนั่น หลงทางกันปั้นหน้าตึงไปถึงไหน สิ่งสำคัญที่ควรนึกตรึกตรองใจ คือต้องหาตัวให้ได้ไอ้ฆาตกร มันไม่ใช่เวลามาถกเถียง หรือเอ็นเอียงเข้าข้างใครให้รุ่มร้อน ชีวิตหนึ่งต้องล้มตายไม่อาทร พึงสังวรสะท้อนจิตคิดให้ดี จากจุดเริ่มเติมแต่งให้ใจหรรษา ใช่เวลากันหรือไม่อย่างไรนี่ พาปลุกปั้นซุปตามาเป็นปี สังคมนี้ที่ได้เห็นเป็นรายไป คนหนึ่งตายแต่อีกรายกลับได้เกิด มันเลอเลิศสูงส่งที่ตรงไหน ไม่อยากรู้ผู้ใดฆ่าน่าละอาย คิดสงสารน้องบ้างไหมน้ำใจคน ใหญ่ไม่ช่วยกันสืบหาคนฆ่าน้อง มัวรำร้องหาสิ่งใดให้สับสน นี่หรือคือความถูกต้องยกย่องคนที่ตำรวจเคยตรวจค้นบนความจริง สุดแสนแปลกประหลาดนักอยากไถ่ถาม ให้รู้ความเป็นไปไม่กรอกกลิ้ง เปิดหัวใจให้กระจ่างอย่างแท้จริง อย่าโยนทิ้งปัญหาสารพัน จับให้มั่นคันให้ตายไม่ไว้หน้า สืบเสาะหาฆาตกรไม่ผ่อนผัน อย่าแชเชือนเงื่อนงำอันสำคัญ หาหลักฐานพยานชี้ไล่บี้เลย อย่าหลงทางวางความจริงทิ้งข้างหลัง เพื่อแต่งตั้งซุปตามาเปิดเผย ชีวิตคนทั้งคนหนาอย่าละเลย หาคนผิดมาสังเวยเฉลยคดี อย่าลืมนะคะ ทุกชีวิตที่เกิดมามีค่าของความเป็นมนุษย์เท่าเทียมกัน หันหลังกลับมามองความเป็นจริง และช่วยตำรวจ เป็นหูเป็นตาสืบเสาะหาฆาตกรตัวจริงมาลงโทษนะคะ อย่ามัวหลงทาง อย่ามัวเดินหลงทางกันอยู่อีกเลยนะคะ อนาคตของชาติยังไงก็ฝากไว้ในมือของคุณนะคะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากๆนะคะ ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพแข็งแรงทั้งกายทั้งใจตลอดไปนะคะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากๆนะคะ Thank you so much. Take care. Bye bye.